สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญามาสีปา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาดาเผือกนาง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสวิตา ชมจิต
พวกเราคือระบบการขายของนักต้มตุ๋น สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
ระบบการขายของนักต้มตุ๋นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สาม part ด้วยกัน part แรกก็จะคือเว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลพื้นฐานของร้าน แต่ด้วยความที่เว็บไซต์มันยังไม่เป็นที่นิยมมากเท่ากับ ไลน์ และ Facebook ที่ผู้บริโภคใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน เราจึงได้จัดทำ ไลน์ Official และ Facebook Fanpage ขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้เข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มอื่นๆ
เว็บไซต์นะคะก็จะประกอบไปด้วยสองหน้านะคะ คือหนึ่งหน้าหลักจะมีช่องทางการติดต่อ ไลน์ Facebook ที่ตั้งของร้าน เมนู ส่วนหน้าเมนูนะคะ ก็จะมีแสดงรายการอาหารเมนูทั้งหมดค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าเมนูเว็บไซต์ที่อย่างเป็นทางการค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นรายการอาหารทั้งหมดค่ะ
ส่วนโซเชียลเน็ตเวิร์กของของร้านนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง part ด้วยกัน คือ หนึ่ง Facebook Fanpage นะคะ เอาไว้คอยอัปเดตข่าวสารของร้าน รายละเอียดต่างๆ วัน เช่นวันเวลาเปิดปิด ที่ไวขึ้น หรือ หรือไม่ก็วันหยุดของร้าน หรือไม่ก็รายการอาหารที่ออกมาใหม่นะคะ ในส่วนของ ไลน์ Official นะคะ จะเอาไว้ให้ลูกค้าติดต่อกับร้านค้านะคะ ติดต่อสอบถามแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าค่ะ สร้างมาและนี่คือ Facebook Fanpage ของร้านที่สร้างมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ จะมีข้อมูลดังนี้เลยค่ะ มีรายการอาหารปักหมุดไว้ด้านหน้าแล้วนะคะ ก็จะมีรายการจะมีอาหารในในเมนูของร้านอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆค่ะ และนี่คือและนี่คือไลน์ของร้านที่สร้างมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ที่เอาไว้ติดต่อสื่อติดต่อข่าวสารหรือแก้ไขปัญหากับลูกค้าค่ะ และนี่คือตัวอย่างของลูกค้าที่ทักแชท ไลน์ Official ของเรามานะคะ จะมีข้อความตอบกลับภายใน สิบห้า นาทีค่ะ
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ